สบ,บายดีสบ,บายดีสวัสดีเดอ้อพี่น้องสบ,บายดียามสวยๆเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ล่างสิเต,ตรียมตัวออกมานะสบ,บายดีสวดีพี่นองวันี้้าสิบากันไปกินขาอ,อยู่ที่งนาดีไหมเนาะมีนัดเนาะพี่น้องมีนัดเกี๊ยมคลองลอได้ละเัาจะเสีหลับเท่าแกงใหม่ใ่ไหหลับเท่าแกงใหม่โอ้ปลาเอาถือไปบอกได้ร้ายมึงคิดว่าเท่าสีลาย มันมันจังขุนเนาะเพื่อพักเพื่อยังก็เอาไปบิกินแล้วใส่ใส่หักเสาอมตะปีเจ้หน่อยกับเซเลนีบ่ได้เฮ้ยสวดมาเจ้ปากับิมูนตะปีกับิมูอะยังเดือแต่สาตีกับบาสุกสองพวมีอเห็นคนไายคลิปสองพวเมีอ้แบบเมิเลยนะ แต่เมื่อหมู่ไปอยนามันะเนาะมันหนดเงียบเนาะบ้านเฮาเนาะว่ตะกี้มันมีน้องอาเด้พี่น้องน้องอานอาผู้เดียวก็เสียงแบบเงียบลเอาเดียวเสียงลังะน้องอาก็ไปเฮ็ดงานอยู่ทยเนาะพี่น้องน้องปาก็เฮ็ดงานอยู่ทยเรียนจบแล้วก็เนาะปาเนาะบ่ได้เรียนต่อเลยเนาะ หนนเห็นงานเห็นวนได้บานเท่ากับจังสี่ะลรพี่น้องอมาม,มีมองไปก็มีแต่เห็นงานยุ่ไทยสพื่อนไงไทยยูทูบได้สนบกกลุ่มกินแต่ว่าขันเท้าวอแม,มนสองดังอีดีเนาะมันจังสิยูได้ฮน,นะขันยอดวิวเด็กๆใน,น้นอยมันกับพอ่อพ่อไดใส่พี่น้องแต่กับบพ่อสิได้ล เทยวถาบาซุกก็นอนพี่น้องเพิ่นกำลังกินขา่าวแล้วว่าน้นองอันพี่จอนนี้เนะาะแล้วก็ตีใหม่ออกมานะห้อยก็มีมันตื่นเลยเดีห้อยหัวห้อยก็มีนอะพี่น้องแข็งมาเขือบาซุกเรียบร้อยแล้วแล้วพี่น้องโออเก็บเก็บตัติบใบคิ้งมันจังแสบมันจังหอม เออใช่แล้วพ่อบาสุกมาแล้วพี่น้องบายดีพี่น้องไปลินหน้า่อนมืดไปย้อนควอัลลางนาะแตะขาตะกี้เด้วยไปดินโดนนะไปร้ายคนยังซื้อได้มวนคลไปยื่นยู่อ่ะไปอุ่นว่าอยู่เทียนอุ่นว่ากระจ่อยนี่ก็ออกว่าเอาน้ำกันเอาหมอไปได้มือนีิเมื่อคืนนี้ชวนไป ไปกินสวยๆหรอพี่คิดว่าคนที่งานอ่ะเขาชวนแล้วพี่ก็เดินไปเดินไปงานนู่น,น,นปีใหม่ไม่อยู่แต่ปีใหม่ไปนู่นสำหรับพีพ่เจนี่บอ,อกว่าปีใหม่เดินไปทางนั้นหรอเดินไปทางนั้นเอา้าเลื่อนบขขอลซุกกระดงย่างมาทางนี้เลยปีใหม่คิดทำไมไม่ไปทางนี้ไปนั่งกินกับพี่จจนี่กับโมไปจ็กเกอร์ที่แถบแมนเพิร์น,นไปวัดที่แถบแมนเพิร์นข้าใจว่าไปบ้านหลังนู้นใช่ไหมคะ พี่น้องมือนี้เอาหมอไปโดยเฉพาะเนาะหมออยู่นานมีแต่หนุยหน่อยสบายดีเดี๋ยววันกลับไปเนาะพี่น้องมือสบายดีเนาะครบครบทิี่หมอมือนีโอ้ขาตรงนี้น้อยน้อยบย่อยูอ่มาแข้งมาได้ลายเนือ้อใส่โบว์ล์เรากลัวไปนะแมนซัมสกิน มาเดี๋ยวพี่หมายถือ,อ,อหอดไฮหอดห,หอดน้าพี่น้องอยู่ไห้อยู่หน้าเนาะหลังจากที่เข้ามาแต่บานหันลายพี่น้องสิบห้าหน่อไม้ต่อมะฮุงกระลังงะมะฮุงไล่หลายพี่น้อง,ออง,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 องข้าจะสิตำตำมะฮุงใส่ตีนไก่บ่พี่น้องทีมงานอินดีเนาะแต่ว่าเขาสิเดินทางกลับก่อนหนอยพี่น้องมากินแกงหน่อไม้อยู่น่ะสิบห้าหน่อไม้ สี่เบะห้านม่ทีมงานดีๆเขาขอจัดสิกินตำมะฮูสวัสดีครับสบายดี้พาพี่จอร์นี่ไปห้านมัยพร้อมลยพร้อมลุยบรรยาการยืนอ่ะบายบีพี่น้องไปคลิปเก่าคลิปเดิมเด้อคลิปเิะเท่าไหร่ สิห้าหน่อไม้พี่น้องบ้อยูกินตำสมสัมกพระเจ้าสิตำมะคงเมื่อยากวันไหนมืนอคืนนี่ก็กินตีนไก่ป่ะพี่น้องพาพี่จอน,นี่ลงไปหาหน่อไม่อยู่เบื้องหวยเนาะหลังจากกินแกงหน่อไม้แซบแสบพี่น้องมากินแกงหน่อไม้ลาบเท่าเนาะไปกิไปหาหน่อไม้พี่จอน,นี่บอกว่า มาอยู่นี่กินแต่นนหนอ่อไม้นาะพี่น้องกินหน่อไม้ตลอดอย่างแซบอะอร่อยไหมคะกินได้ทุกวันอะ่ะ <laughs> กินได้ทุกวันเพราะว่ามันแนวกินไม่เยอะเนาะมั่มีให้เลือกที่พี่น้องอยู่บ้านเฮามันก็มีแต่หน่อไม้นี่แหละมาเที่ยวลาวกินแกงหน่อไม้ตำบักง่ง <laughs> แล้วก็ต้องตอนกลับจากลาวก็ต้องมีสัญ,ญลักษณ์เด้อ <g ül> สัญ,ญลักษณ์ก็คือแผลเป็นติดตัว <mm> <th ew> พี่น้องเอ้ยหลัลงจากที่เข้ามาจะเที่ยวเนะาะหลังจากที่เข้ามาจะเที่ยวปักซองก็ออกมาหน้าพี่น้องแต่ว่าเข้ากันนะจะอยู่เล่าหลไรอีกประมาณสองเมื่อหิละซุงสุดกับสองสามเมื่อหิละเพราะว่าพาสปอร์ตลดมันกับซีเบนะิร์แหละเนาะพี่น้องมันอยู่หลาแต่สิหบห้าวัน ตอนนี้เขากับเขามาได้เก่ามือแล้วพี่น้องแลก้กระสีออกไปถามไปไทยคือเก้ากระเป๋ากะกระเป๋าเขาก็ด้วยบบเห็นเนาะพี่น้องบบมีบีแววว่าสีได้คืดเนาะมีแต่ทำใจเนาะพี่น้องกาแบบบบไรเลยละพี่น้องกระเป๋าโบเห็นเลยแล้ละกระบบเป็นยังเนาะพี่น้องเสียแล้วกาเสียไป เอาบกเกิดอุบัติเหตุก็ถือว่าดีแล้วล่ะไปห้านหน่อไม้ปะพี่น้องบ้านห้านหน่อไม้แถวแค่มหวยคือเก่าแถวป่า าคนบ่อคอยได้กินเนาะปกติคนบ่อคอยได้กินเนอไม้บออ่นเนบอค,อย,ไนเนอคอยได้ห่าเนเอไม่นะพี่นอ้องอาสิเคยอยู่แต่กระโดนมาละมาหาป่ากระหู้หกพี่จอน,นี่น,นุ่งสงฆ์คาสันมาส่งตอนนี้อยู่ประเทศบราซิลเด้ออยู่ป่าอเมซอนเห <laughs> ยียบเอาเด้อพี่จอน,นี่หนาระวัาางมันบาดค่ะ เขากางกอเบิ้ลตาเนุเยหนามายางนี้มันมันบาคอยมีเล้อที่น้องมนเริ่มเบิดล้ะยังเลือตะแนงเันเอามาเลยพ่อนอก่อนเขากางกอเบิ้สิได้ เรนนี่น่าจะมีปลาเนี่ยนจะต้องมีปลาเป็นพวกโอ้ขาวตังโกเบดเป็นพวกแบบปลาคอปลาดุก อ <hertz? S 2> ันไซเบสแต่พ่อเลี้ยงคะแนน โอ้อาบน้ำเลยแล้วจะได้ไม่ต้องไปอาบที่บ้านออเอ้ยมีจะไข่ได้วยเขายกดูนีเพิ่อมีปลาล่ะ ไม่เอาแล้วปล่อยมันไปไหนไม่เอาแล้วตัวเดียวอือตัวเดียว,ลว,ยว,ว,ยวปล่อยมันให้มันโต แล้วาน่าจะเอามันขึ้นนะ,ะมันตะข่ายอ่ะมันจะได้ไม่มีอะไรมาติดแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ถ้าไม่มีคนใช้แล้วก็ลากขึ้นเลยเดี๋ยวน้ำก็ลดค่ะอ๋อ โ,โ,โก้อนทำใหม่เนี่ยเราได้ไมีแต่เขาบนเขากางกอค่ะนี่มือการก้อนใหมน่น,มน,นายนอนใหญ่เมื่อกี้นะเดี๋ยวพี่มุดเข้าไปเอา,น,าเน,อนูนน่นอยู่ฝั่งนู้นเอานี่เคลียร์มา ได้บัวร้ายเป็นได้พี่หน่องสิพอตบอยู่ว่เนี่ยใส่เลยก็ได้นี่ค่ะพี่จันนี่นหน่อไม้หนอนี้เดี๋ยวสีหมุนมาหับอันหน่อไม้เบื้องดง ใช่ฮว่าก่อน่หยังเครื่องห้อะไรกนเด้อย่ามนี้เริ่มนอสนิกับวาลายเลยที่นองมันเดือบเบิดนอใหม่เลเห็นคือย่ามแต่ข้าย่ามลำหน้าหาปลาเดือเอาสั่นอคัน เริ่มอึดเดียเด้นนี่ทินน้องจังหน่อยยามเกี่ยวเข่านี่แกงน้ำไม้ลองแน่นี่น้ำไม้ลองคืออะไรน้ำไม้ดองก็คืออ๋อน้ำไม้ดองพี่ดีนว่าน้ำไม้ลองดองโอ้ยพี่น้องเอ้ยจะเป็นยังไงเหมือนสีมือการก้อนน้ำไม้ของฟีใหม่คือแบบบบดีว่ะ ก็นอนได้เกับเขากลางกอตลอดเ,ลเธอไปอยู่ระยองเนี่ยฝ <c oughs> ีมือก็ต้องทดถอยไปบ้างเป็นเรื่องธรรมดามเป็นน้ำข้างกอะ ตอนไปใหม่ก็ชากหน้าไม้ผมบอกได้เลยอย่าเข้าใกล้นะพุงไส้แตกเลยนะด้ามไม้อ่ะเนี่ยเนี่ย <laughs> โู้โนี่ต้นอะไรเนี่ยใบใหม่ลูกมันเต็มเลยเออต้นกาแฟากินได้บ้านลูกมันนะกินได้ส่วนให้ใบมันเอามากินกับก่อยกั็ได้ลูกมันเยอะขนาด ตันนี้ที่วานน้าก็มี ได่ไล้วเจอพี่น้องก้อน่ปพี่น้องตันขมุกหาหน่อไม้มาแล้วอย่างเากับจะทีงานดีนดี้ฮุกเบสเบสเขาจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงเขาได้หน่อไม้เต็มตาพี่น้อง พอดีเมื่อผมกันคือกาบรรยากาศสุดดีมากบรรยากาศดีดีเขาเล่านง่ามคูปี้คูปี้เขาหน,น้าประพันเขาจะดำแต่หัวปีมันง่นา,าแล้วก่อนมหมคูปี้ ตนออยเราหม้เมื่อเมื่อต่มกินเนาะกินแต่ละไม้พี่น้องอยู่บ้านท่องการจังสีได้มีแต่ละไม้นี่แหละเขากำลังถอกพี่น้องค่วงงามเขางามแทงงามบ่หัวเทือนแหละพี่น้องอีแม่ก็ลังสอบละไม ต้มน้ำใหม่กยินแล้วพี่น้องต้งมมออื่นเพื่ออะไรกังพี่มิ้มือแรงจะเสียดางกินปนโกบอีกวะปน,ะน,ปน,ปนกปใส่เห็ดปวกินกับหน่งผักโกเดี๋ยวสอมน้ใหม่ก็พี่น้องสอมน้ำใหม่ต้ม สำมี่ก็ถือบาลายได้เนี่นี่เอามาให้มันน่ตัวเองบบมีเม็ดหตัวานว่า,าบมค่ะอเอาเม็ดมาแต่หน้าบางสุดก่อนบบได้เอาหม่อเลยก็ได้นะบมีเม็ดเยะโบว้ามม่โรอ,อ่ค่ะยังหลั<า>งจากต้มนอใหม่แล้วน้องพี่น้องกับแม่เห็ดเคียนแรก เด็กกินอันนี้ปนกบเนาะปนกบนี่ก็ปุลเห็ดแล้วก็มีรวกพักเนาะพี่น้องอน,นี่กระมังหวานใครจะกินอันนี้ก็ปกุลกบบางเสาร์เนาะปนแหง้งอันนี้พี่น้องเขาจะกินปนแหง้งถ้าโอนกินต้มไข่ก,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 กินเลยค่ะพี่จอนนี่มากินข้าวเด้อทุกคนมาเด้อพี่น้องกินข้าวาหวัวเสียงน้องแม่เต่าอี หัวเสียงร้องล่ะหัวร้องหัวร้องนั่งอยู่ก็กเกลียดจ้อยกินไปกินเดี๋ยวเข้ามาน้ำลังเจออันกูกินรังอิ่มมากเลยนะเมื่อคืนราได้กินปะไม่ได้กินค่ะแสดงว่าครั้งแรกรอีกแล้วเมื่อคืนนี้ก็ครั้งแรกต่ออ๋อต่อคร<ป>ั้งแรกวันนี้ผักอันนี้ครั้งแรก ต้มกบป่นกับเห็ดป่นหรอคะครั้งแรกไหมหืมกบเคยกินอยู่เคยกินต้มป่นอยู่วะเคยกินปนเห็ดเปื่อยอันนี้ไม่เคยกินป่นเห็ดเปื่ยแต่ยำกบเคยกินอ๋อกินเลยค่ะพี่จอนนี่อืมหื บ,บจำได้ยก็ได้ไม่ต้องเกรงใจจำ่ไดหยตอนที่เจวาอยู่จำได้ๆได้ไหม<อ> <c oughs> รับพี่จันนี่ฮะจำหลายรอบแล้วถ้าเวลาที่คนมายู่จำลาย <c oughs> โอ้ยโอ้ยเฮ้งเดี๋ยวเดี้ยวมึงจะกินจะบบว่าอยากให้เฮ็ดได้ๆอยากขึ้นฮี พี่น้องเดี๋ยวเขากินข่าวกอนด้อเฮ้ยจอยกับน้องอันยุคิไฟไอ้น้อยยุคิไฟพี่น้องเ mm hmm. ชิอจบคลิปใบเพียงสำนีน้เนาะเจอกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปหนะ <Bye. S 1> บ๊ายบายนล่ละคนบ๊ายบายปาลูกนะ <c oughs> <c oughs>